ประเภทของเซต แบบ ที่หนึ่งคือเซตจำกัด จำกัด พวกเรารู้จักคำว่าจำกัดไหม
ก็จำกัด
<laughs> แปลว่ามีที่สิ้นสุดไหม มีเนาะแปลว่ามีที่สิ้นสุดเซตจำกัดคือมีที่สิ้นสุดทีนี้เขาเลยให้ความหมายว่าเซตจำกัดคือเซตที่สามารถบอกจำนวนสมาชิกได้ สามารถบอกจำนวนสมาชิกได้ เซตที่สามารถบอกจำนวนสมาชิกได้จะเป็นเซตจำกัด อย่างเช่น A เท่ากับ ABC เซต A เป็นเซตจำกัดไหม
เป็น
เป็นปุ่มเปิดไมค์ให้อยู่ใกล้ๆมือนะครับคอยๆเปิดตอบนะครับแย่งกันตอบเลยนะครับ เป็นเซตจำกัด ทีนี้เซตจำกัดแปลว่าบอกจำนวนสมาชิกได้แปลว่าเราต้องบอกได้ว่า A มีสมาชิกกี่ตัว
สามค่ะ
สาม
3ตัวเนาะเห็นเครื่องหมายคอมมามันก็ค่อนข้างชัดเจนทีนี้ถ้าจะบอกว่า A มีสมาชิก3ตัวสามารถเขียนอย่างนี้ครับ ตัว n ตัวพิมพ์เล็ก ตัว n เนี่ย <laughs> อย่าซูมตัว n เนี่ยมันจะหมายถึง จำนวนสมาชิกNA เท่ากับ3อ่านว่า จำนวนสมาชิก
พ่อคะ
ครับ
นวพรฝากบอกว่าออกมาทำธุระค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะตอบยาสุมินก่อน มีใครในห้องนี้มีใครเข้าโดยใช้รหัสบ้างไหม
หนูค่ะ
ถูกค่ะ
อ๋อแสดงว่ารหัสที่พ่อให้ไปก็ถูกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำไมเขาเข้าไม่ได้มันคงจะเป็นที่ Gmail ครับ ไม่เป็นไรบอกยาสุมินรอดูวิดีโอนะครับ ระหว่างที่พยายามหาทางเข้าอยู่ โอเคถ้าเจอตัว n ถ้าเจอตัว n เมื่อไหร่ หมายถึงจำนวนสมาชิก NA ก็สมาชิกของจำนวนสมาชิกเซต A NB ก็จำนวนสมาชิกเซต B นะครับทีนี้ลองดูเซต B บ้าง เขียนแปลกๆนิดนึงนะครับ ไม่เขียนศูนย์ดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า B เนี่ยจำกัดหรืออนันต์ครับ
จำกัด
ชัดเจนเนาะชัดเจนว่าเป็นจำกัดเพราะสังเกตง่ายๆมันมีที่สิ้นสุดหัวท้ายเนี่ยหัวท้ายมันมีที่สิ้นสุด มันจึงเป็นเซตจำกัด ทีนี้เลยอยากรู้ว่ามันมีสมาชิกกี่ตัวใครรู้บ้าง NB นับเร็ว
21
ทำไมไม่20ล่ะ
อ้าวก็ไม่รวมศูนย์เหรอพ่อต้องรวมศูนย์เหรอ
ถูกตอบ21ก็คือมีพวกที่ติดลบ10ตัว พวกที่เป็นบวก10ตัวเป็น20แล้วใช่ไหม แต่ถ้าเขียนในลักษณะนี้คือมันมีจำนวนเต็มมันเป็นจำนวนเต็มมันต้องมี0ด้วยก็เลยมี21ตัวนะครับ ถ้า เซตนั้นมีสมาชิก3ล้านล้านล้านตัว ยังจะเป็นเซตจำกัดอยู่ไหม
ก็เป็น
เป็น ต่อให้มันจะมีสมาชิกมากมายแค่ไหนก็ช่างถ้ามันบอกจำนวนได้ แปลว่ามันเป็นเซตจำกัด ดูเซต C บ้าง
พ่อคะพ่อรับเพื่อนหมดหรือยังคะ
รับแล้วใครที่แอดได้นะรับแล้ว ใครที่กดเข้าร่วมสำเร็จนะ คนที่ยังไม่เข้าแปลว่ามีปัญหาเรื่องอีเมลนะคิดว่านะครับ อ่ะ C เป็นเซตจำกัดไหม
ไม่
ไม่ สังเกตยังไง
มันมีจุดอยู่ด้านหลังแล้วมันมีตัวเลขต่อ
มันมีจุดจุดจุดแบบนี้แปลว่ามันยังมีต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดเลยใช่ไหม มันเลยบอกจำนวนสมาชิกไม่ได้แบบนี้ไม่เป็นเซตจำกัด วันนี้จะสอนไม่เยอะนะครับ ทีนี้พอไม่เป็นเซตจำกัดมันก็เลยมีชื่อของมันเหมือนกัน เซตที่ไม่ใช่เซตจำกัดนะครับเขาเรียกว่าเซตอนันต์ มันเลยเป็นหัวข้อต่อไปครับ อันที่สองเซตอนันต์ ความหมายเขาให้ไว้อย่างนี้ครับ คือ เซตที่ ไม่ใช่เซตจำกัด ความหมายอย่างนี้เลย เซตอนันต์คือเซตที่ไม่ใช่เซตจำกัด เซตจำกัดมันบอกจำนวนสมาชิกได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเซตอนันต์มันก็บอกไม่ได้ สาเหตุที่มันบอกจำนวนสมาชิกไม่ได้เพราะว่ามันมีมากมาย นับไม่ถ้วนเลย ดังเช่นคำว่าอนันต์เรารู้จักคำว่าอนันต์ไหม
ไม่รู้ค่ะ
โอ้ไม่เคยท่องหรอมีคุณอนันต์ มากมาย นับไม่ถ้วน ลักษณะของเซตอนันต์ก็อย่างที่เขียนไปนะครับมันจะเห็นแบบว่ามันเป็นจุดจุดจุดต่อไปเรื่อยๆ โอเคนะ เป็นจุดจุดจุดแต่อันนั้นอะ
ไม่มีรูปแบบอื่นแล้วพ่อ
อะไรนะครับ
ไม่มีรูปแบบอื่นเหรอคะ
มีแต่ไอ้พวกนั้นอะที่มันเห็นชัดเจนเพราะมันเป็นเซตแบบแจกแจงสมาชิก มันจะมีเซตแบบบอกเงื่อนไขที่เราจะมองไม่เห็นนะครับ ต่อไปจะเป็นคำถามว่า จำกัด หรืออนันต์ หรือ
พ่อไม่ใช่คนไทยใช่ไหมเนี่ย
ทำไมรู้ อนันต์สีส้มแล้วกันเนาะจำกัดเอาสีอะไรครับ
สีเขียว
เอาสีชมพูงั้น
เอ้าถามทำไมอ่ะ
<laughs> อยากรู้ความคิดเห็นอ่ะจำกัดหรืออนันต์ เซต A A เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มและ x มากกว่า 5 ปรับ ลอกโจทย์ก่อนก็ได้ ลอกไปคิดไปครับ ตัวอย่างแรกเซต A พวกเราคิดว่าจำกัดหรืออนันต์ มองออกไหม
เป็นอนันต์
อนันต์ อ่ะถ้าอยากให้มันมองง่ายๆนะครับ เราก็ควรเขียนแบบแจกแจงสมาชิกก่อน จำนวนเต็มมีทั้งบวกทั้งลบทั้งศูนย์เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยแต่จำนวนเต็มในข้อนี้ต้องเป็นเลขที่เป็นยังไง มากกว่า5แปลว่าเริ่มต้นที่เลขอะไรครับ
หก
6 7 8มีอีกไหม
นี่ค่ะ
มีอีกเรื่อยๆเลยไม่สิ้นสุดเลยนี่แบบนี้ชัดแล้วแปลว่าเป็นเซตอนันต์ครับ ต่อไป B เซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็ม ไม่อ่านดีกว่า เห็นโจทย์แล้วเนาะ คิดว่ายังไงเซต B ครับจำกัดหรืออนันต์
จำกัด
จำกัด มันจำนวนอะไรในข้อนี้
จำนวนเต็มลบ
เต็มลบนี่มันมีเครื่องหมายลบจำนวนเต็มลบที่มากกว่า-3ถ้าคนจะพลาด ก็จะพลาดแบบนี้ อ๋อ-4 -5 -6อันนี้คือคนพลาดนะครับไปเรื่อยๆคือผิดพลาดเรื่องจำนวนลบ ติดลบที่มากกว่า-3มันไม่ใช่-4นะ มันคืออะไร
-2
-2 -1ก็ยังมีบางคนพลาดอีกนะครับ-2 -1แล้วก็0 1 2อันนี้ที่ยกตัวอย่างเนี่ยเพื่อให้เราเห็นว่า ความผิดพลาดมันเกิดได้เนาะต้องชัวร์0 1 2 3อะไรในพวกนี้ใช้ไม่ได้เพราะข้อนี้มันเป็นจำนวนเต็มลบ มันก็เลยมีแค่2ตัวนี้จึงเป็นเซตจำกัด วันนี้จะไม่ยกตัวอย่างเยอะเนาะจะเป็น A B C จนถึง Z ก็พอนะครับ
นี่คือไม่เยอะใช่ไหมคะพ่อ
ไม่เยอะ ถ้าเป็นเซตกอ
24 ตัวอย่างพ่อทำไม่ไหวนะ
ถ้าเป็นเซตกอไก่ถึงฮอนกฮูกจะเยอะกว่านี้นะครับ ไม่เยอะขนาดนั้นหรอก
ต้องจดด้วยเหรอคะ ต้องจดด้วยเหรอคะ
จดค่ะ
ตั้งแต่ต้นน่ะเหรอคะ
ใช่แล้ว เว้นไว้ก็ได้เดี๋ยวค่อยดูวิดีโอถ้าจดไม่ทันนะครับ หรือไม่ไอส่วนของจดน่ะเดี๋ยวพอเพื่อน จดตามเพื่อนก็ได้ อ่ะข้อ C กับข้อ D จะขอยกตัวอย่างคู่กันนะให้เป็นข้อเปรียบเทียบ อ้าว C กับ D เซต C กับเซต D ต่างกันยังไงครับ ใครมองเห็นความแตกต่างมันแล้วบ้าง
อันหนึ่งเป็นจำนวนจริง อันหนึ่งเป็นจำนวนเต็ม
อ่ะโอเคแค่นี้ก็ต่างกันละ ไอ้นี่เป็นจำนวนเต็ม ไอ้ D เป็นจำนวนจริง เซต C เป็นเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็ม อันนี้ถือว่าพาอ่านเนาะและ x มากกว่า1แต่น้อยกว่า2ใครหาเจอบ้างจำนวนเต็มนะที่มากกว่า1แต่น้อยกว่า2เลขอะไรครับ
ไม่มี
ชัวร์นะ
ไม่มี อ่ะก็มันเป็นจำนวนเต็ม
ไม่ ไม่มีเพราะเขาพูดว่าจำนวนเต็มใช่ไหมไม่มี แปลว่าเซต C เนี่ยเป็นเซตที่ไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลยเขาเรียกว่าเซตอะไร
เซตว่าง
คิดว่า
เซตว่างเซตว่างโอเค แปลว่า C เป็นเซตว่างอ่ะปึ๊บแต่โจทย์ไม่ได้ถามว่ามันเป็นเซตว่างไหมโจทย์ถามว่าจำกัดหรืออนันต์คิดว่า C จะตอบยังไงครับ
จำกัด
จำกัด
เพราะอะไรอ่ะ
อ่ะก็มันไม่มีมันนับได้อะ
ไม่มีนับได้ว่าเป็นเท่าไหร่
ศูนย์ไง
โอเคเพราะความหมายของเซตจำกัดนะครับ ความหมายของเซตจำกัดคือเซตที่สามารถบอกจำนวนสมาชิกได้ ซึ่งเซตว่างมันไม่มีสมาชิก หรือเราจะบอกว่า มันมีสมาชิก0ตัวก็ได้ เพราะฉะนั้นเซต C เป็นเซต จำกัด ต่อไปเซต D จำนวนจริงเงื่อนไขเดียวกันเลยแต่ว่าเป็นจำนวนจริงจำกัดหรืออนันต์ครับ
จำกัด
จำกัด มีใครตอบอนันต์ไหม
อะไรนะคะ
เซตข้อ D เนี่ยข้อ D อ่ะ D จำกัดหรืออนันต์ พวกเรารู้จักจำนวนจริงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
จำนวนจริงนี่ใหญ่มากเลยนะ จำนวนจริงเป็นทศนิยมได้ไหม
ได้เพราะเขียนในรูปเศษส่วนได้
ได้จำนวนจริงเพราะฉะนั้น ถ้าพ่อบอกว่าไอ้ x ที่มันแทรกอยู่ตรงเนี้ย 1.1 ได้ไหม
ได้
ได้ทีนี้มีบางคนบอกว่าอ๋อมี 1.11 ด้วยมี 1.111 แล้วแต่อยากจะเติมอะครับ1จุดอะไรก็ได้ เติมได้เท่าไหร่ก็ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะจำนวนจริงมันมีเยอะ ตกลงว่าจำกัดหรืออนันต์
อนันต์
อนันต์ จับประเด็นมันได้ไหมครับว่า ทำไมมันถึงเป็นอนันต์ ประเด็นคือเนี่ย จำนวนจริง จำนวนจริงมันมีหลายรูปแบบมากเลยเศษส่วนทศนิยมเต็มไปหมด ถามข้อไหน 3/12 ถามข้อไหนเปิดไมค์ถามได้ไหม ป้าสายถามข้อไหน
ข้อซีค่ะข้อซี
ข้อ C จำนวนเต็มอ๋อศูนย์มันเป็นจำนวนเต็มครับแต่ศูนย์มันไม่ได้อยู่ระหว่างนี้นี่ ศูนย์มันไม่ได้มากกว่า1นะใช่ไหมล่ะ ศูนย์มันไม่ได้มากกว่า1คือจำนวนเต็มถ้าเราวาดเส้นจำนวนนะครับ ถ้าเราวาดเส้นจำนวน ทำไมไม่ตรงอ่ะ เรียงลำดับกันไปศูนย์อยู่ตรงกลาง ฝั่งนี้เป็นลบ1 1 2 3 เนี่ยเราจะเห็นว่าระหว่างเลข1กับเลข2ไม่มีจำนวนเต็มตัวไหนมาแทรกมันอยู่เลย ข้อ C เลยเป็นเซตว่าง เนาะมันชิดกันละจำนวนเต็มอะเลข1กับเลข2แต่จำนวนจริงอะก็แทรกอยู่ตรงเนี้ยระหว่างเนี้ยเต็มไปหมด ข้อ D จึงเป็นเซตอนันต์ ประมาณนี้ เดี๋ยวขอเลื่อนลงไปดูใบงานก่อนนะครับว่ามีอะไรอีก